สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PoodMaiKeng Podcast ในวันนี้นะคะเราก็อยู่กับซีรีส์ของ Book Review ซึ่งแน่นอนว่าเราจะมารีวิวหนังสือกันอีกเช่นเคย และหนังสือที่เรานำมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นหนังสือที่เป็นผลงานของคุณราตรีอธิฐาน ซึ่งเธอนะคะก็ได้เขียนหนังสือนิยายหลายเรื่องเลย แต่เราเนี่ยได้มีโอกาสอ่านเล่มนี้เป็นเล่มแรก ซึ่งนิยายเรื่องนี้นะคะมีชื่อว่า Blue Clouds มีเมฆบางเวลา ซึ่งพอเราอ่านจบแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าประทับใจในการเขียนแล้วก็เนื้อเรื่องมากๆ เรื่องราวค่ะมันจะมีความโรแมนติก อบอุ่น มีความสะท้อนสังคมอยู่บ้าง และมีความ comedy นิดๆด้วย ในเรื่องนะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่อายุประมาณ สามสิบ ต้นๆ เขามีชื่อว่าสาสีค่ะ เขาเนี่ยเป็นสัตวแพทย์หนุ่มที่ได้มีโอกาสเดินทางกลับบ้านเกิดในรอบ สี่ ปี เพื่อมาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคนคนหนึ่ง แต่แล้วค่ะ วันแรกที่เขากลับบ้านเนี่ยก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ทำให้เขาเนี่ยได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ท่าทางประหลาดมากๆ และมารู้ทีหลังว่าเธอชื่อว่าอารีค่ะ หญิงสาวคนนี้นะคะ เรียกได้ว่าโดนชาวบ้านตีตราว่าเป็นบ้า เป็นผีบ้า ผีสิง เพราะว่าเธอเนี่ยชอบทำตัวลึกลับ และเธอก็อาศัยอยู่ในบ้านที่อยู่กลางป่า อยู่แบบเดี่ยวๆเลย และรอบบ้านของเธอค่ะ เป็นแม่น้ำล้อมรอบ เป็นน้ำแบบเหมือนขุดไว้รอบๆ เวลาจะเข้าบ้านเธอเนี่ย เธอต้องเหมือนชักสะพานลงมาเพื่อให้คนเดินเข้าไปได้ เธอนะคะ เป็นคนที่ใส่ชุดดำ ไม่ว่าจะเทศกาลใด ปิดแมสทุกครั้งเมื่อออกไปข้างนอก ในบ้านก็มีสัตว์เลี้ยงต่างๆมากมายเต็มไปหมด พฤติกรรมของเธอก็ค่อนข้างแปลกค่ะ มีคนเคยเห็นเธอเนี่ยนำศพของสัตว์ต่างๆใส่ไว้ในตะกร้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของเธอ แล้วก็ขับไปในป่า และเธอค่ะ มีนัยตาที่ค่อนข้างเศร้าเลย ทั้งซาสีและอาลีค่ะ มาเจอกันโดยบังเอิญโดยไม่รู้ว่าความหลังของทั้งคู่เนี่ยถูกเชื่อมไว้โดยใครคนหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ และบทเรียนที่ได้จากนิยายเรื่องนี้เนี่ยคืออะไร เราไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะคะท่านผู้ฟังทุกท่าน ก็อย่างที่เราได้เกริ่นนำไปเนาะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงนิยายที่มีชื่อว่า Blue Clouds หรือว่ามีเมฆบางเวลาของคุณราตรีอธิฐาน ซึ่งเรื่องราวค่ะ เป็นเรื่องราวที่เราไม่คิดว่าตัวเราเองเนี่ยจะรู้สึกประทับใจหลังจากที่อ่านจบ ด้วยความที่ผู้เขียนนะคะบรรยายภาพได้โอเคมากๆเลย และเรื่องราวมันไม่ใช่แค่นิยายแบบอ่านได้ทั่วไปแบบอ่านเรื่อยๆอะค่ะ แต่เป็นนิยายที่มีข้อคิดสอดแทรกอยู่ตลอดเวลา มีความสะท้อนสังคมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเห็นใจในหลายๆอาชีพที่เขาอาจจะเลือกไม่ได้ เขาอาจจะจำเป็นต้องทำด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะคะ ก็ในการรีวิวในครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่สปอยเนื้อหาใดๆเลย จะพยายามพูดในมุมกว้างๆ แต่ว่าอยากจะให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้เห็นภาพมากที่สุด แต่ตอนจบค่ะ เราจะมาพูดถึงบทเรียนที่เราได้จากนิยายเรื่องนี้กัน ว่าทำไมนิยายเรื่องนี้เนี่ยเราถึงนำมารีวิว และทำไมถึงเป็นนิยายที่เรียกได้ว่าติดท็อปทรีนิยายที่เราชื่นชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ ก็เรื่องราวนะคะ ก็จะเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ที่มีอายุประมาณ สามสิบ ต้นๆ เขาเนี่ยก็ดีกรีไม่ธรรมดาเลย เป็นสัตวแพทย์ เขาได้เรียนต่อปริญญาโทที่ต่างประเทศ แล้วก็ได้มีโอกาสไปทำงานที่ภาคใต้อยู่สักพัก จนเขาเนี่ยเริ่มเก็บเงินได้ แล้วก็อยากจะกลับมาเปิดคลินิกสัตว์ที่บ้านเกิดของตัวเอง แล้วก็กลับมาอยู่กับคุณแม่ด้วย ซึ่งศศิค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเอง ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด พึ่งพาได้รักครอบครัว แล้วก็เป็นสุภาพบุรุษมากๆ ถึงแม้ภายนอกเนี่ยเขาจะดูแบบเป็นคนเด็ดขาด แต่ว่าเขาเป็นคนที่จิตใจดีคนหนึ่งเลยค่ะ ซาสินะคะ เวลาคนในหมู่บ้านเรียกเนี่ย เขาจะเรียกว่าฮาลี ซึ่งก็เดี๋ยวเราขอเรียกว่าพี่ฮาลีละกันเนาะ ซึ่งฮาลีเนี่ยนะคะ ก็กลับมาอยู่กับคุณแม่ที่บ้านเนาะ แล้วก็พยายามที่จะหาพื้นที่ในการเปิดคลินิกสัตว์ คุณแม่ของฮาลีนะคะ มีชื่อว่านาพุทธา ซึ่งนาพุทธาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมคน เป็นคนที่เหมือนศศิเลย อะไรถูกก็ถูก อะไรผิดก็ผิด เป็นคนที่แบบใครจะมาเอาเปรียบไม่ได้ แต่ถ้าผิดจริงๆก็ยอมรับผิดนะคะ ในวันที่ฮารีเนี่ยกลับมาบ้านค่ะ ในวันนั้นเนี่ยรถของฮารีเนี่ยดันไปติด หล่มที่แบบ คือมันเอาขึ้นไม่ได้อะค่ะ ฮารีก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็ยังไม่อยากโทรหาคุณแม่เนาะ ไม่อยากไปรบกวนคุณแม่ ก็ พยายามแบบ ดันรถช่วยตัวเองอะไรทุกอย่างแล้ว มันมันออกจากหล่มไม่ได้จริงๆ แต่อยู่ดีๆค่ะ ก็มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งขับมา เป็นผู้หญิงใส่หมวกปิดแมส ขับรถอย่างเร็วเลย ขับฟิวผ่านเขาไป เขาเนี่ย จะเรียกขอความช่วยเหลือ แต่เธอคนนั้นค่ะดันไม่จอด แล้วก็ขับเลยไปเลย จนสุดท้ายค่ะ ฮารีก็เลยต้องตัดสินใจเนี่ยโทรหาคุณแม่ให้มาช่วย ก็ เมื่อกลับไปถึงบ้านเนี่ย ฮารีก็ได้พูดคุยกับคุณแม่เนาะเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นเหมือนกัน แล้วก็เพิ่งรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ย มาอยู่ที่ บ้านที่อยู่ในป่าที่เคยเป็นบ้านแบบ เหมือนบ้านร้างมาก่อน แล้วเธอเนี่ยก็ ซื้อบ้านนั้นไปไปปรับปรุงแล้วก็อยู่คนเดียว ซึ่งคุณแม่ของฮารีนะคะก็ คิดว่าเออผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่น่ารัก เป็นผู้หญิงที่ ไม่เหมือนกับใคร เป็นผู้หญิงที่นอบน้อมมากๆ แต่ ซาสีค่ะ หรือว่าฮารีเนี่ยเขาไม่ได้เห็นว่าแบบผู้หญิงคนนี้เนี่ยน่าคบหาเท่าไหร่ และด้วยความที่คนในหมู่บ้านนะคะ คิดว่า อารีเนี่ยเป็นคนที่เหมือนโดนผีสิง เป็นคนแปลกหน้า เพราะว่าเธอเนี่ยชอบทำอะไรแปลกๆ ชอบทำอะไรลับๆล่อๆ ซึ่ง ฮารีค่ะตอนแรกเขาก็เชื่อแบบนั้น แต่มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสองคนค่ะต้องไปทำอะไรด้วยกัน ก็เลยทำให้เหมือนฮารีอะค่ะ เริ่มเปิดใจให้อารีมากขึ้น จากที่มองว่าอารีเนี่ยเป็นคนแปลก เป็นคนน่ากลัว เหมือนที่ชาวบ้านบอกเลย แต่พอรู้จักกับอารีจริงๆแล้วเนี่ย ซาสีก็เข้าใจว่า ทำไม ผู้คนถึงมองเธอแบบนั้น แต่ จริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นคนที่อ่อนโยน ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ฮารีคิดเลย ซึ่ง ฮารีก็ มีความแบบ เออ มัน มันไม่จริงนะที่คนในหมู่บ้านพูด และยิ่งเขาไปคลุกคลีกับอารีมากเท่าไหร่เนี่ย เขาก็จะยิ่งโดนหาว่าแบบ เออ ไปเป็นบ้าตามไปด้วยหรือเปล่า หรือว่าอารีเนี่ยทำของใส่ศศิหรือเปล่า ซึ่ง ศศิค่ะ ก็ไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วอารีเป็นคนที่โอเคมากๆเลย เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่มีพื้นหลัง ที่ค่อนข้างเจ็บปวดเลย แล้วก็ได้หนีมาอยู่ที่ ต่างจังหวัด ซาสีค่ะเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรใครจะว่าไงก็ช่าง เพราะว่าเขารู้ตัวตนของอารีแล้วว่าอารีเนี่ยเป็นคนยังไง อารีค่ะจริงๆแล้วเธอเนี่ยรู้จักฮารีมาอยู่ก่อนแล้ว ฮารีนะคะเป็นเพื่อนสนิทของรุ่นพี่ที่มีชื่อว่าเมฆค่ะ เมฆเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าช่วยชีวิตอารีไว้เลย แล้วอารีก็รักพี่เมฆเหมือนพี่ชายแท้ๆ ซึ่งมารู้กันทีหลังว่าพี่เมฆเนี่ยกับอารีเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟนนะคะ มากกว่าเพื่อนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยโห คนเขียนนี่แบบสุดยอดมากๆเลย ที่ทำให้เราเนี่ยโดนหลอกได้เต็มตาขนาดนี้ ก็เมฆนะคะเป็นคนที่จิตใจดีเหมือนกัน จิตใจดีเกี่ยวกับสัตว์มากกว่าตัวศศิซะอีก ซึ่งเมฆค่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้ศศิเนี่ยได้เรียนสัตวแพทย์ และที่ศศิกลับมาบ้านเกิดเพื่อเปิดคลินิกสัตว์เนี่ยก็เพราะว่าสัญญากับเมฆไว้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมาเปิดคลินิกด้วยกัน และเรื่องราวค่ะมันก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนาะ อารีนะคะไว้ใจเมฆมากและเชื่อว่าพี่ฮารีเนี่ยจะเป็นคนที่ไว้ใจได้เหมือนกันเพราะว่าพี่เมฆเนี่ยได้บอกไว้ว่าถ้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฮารีจะไม่ยอมทิ้งอารีไปไหนแน่นอน ซึ่งก็อย่างที่เมฆบอกไว้จริงๆค่ะฮารีก็เป็นคนที่ช่วยเหลืออารีมาตลอดไม่ว่าจะเรื่องราวเรื่องอะไรเกิดขึ้นเนี่ยฮารีก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเสมอ และอารีก็รู้สึกว่าคนนี้แหละที่เขาพึ่งพาได้ เขาสามารถแบบเชื่อได้สนิทใจเลยว่าฮารีเนี่ยจะไม่ทำอะไรเขาแน่นอน แต่เรื่องราวค่ะ มันไม่ได้สวยหรู เพราะฮารีและอารีนะคะ ก็ต่างก็มีเรื่องที่เก็บไว้เป็นความลับ ซึ่งในเมื่อทั้งคู่เนี่ยได้รู้ความลับของแต่ละคนหรือว่าของกันและกันเนี่ย เรื่องราวมันจะเป็นยังไงหรือว่าความสัมพันธ์ของสองคนเนี่ยจะเป็นยังไง ก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังนะคะ ลองไปอ่านเรื่องราวของ Blue Clouds หรือว่ามีเมฆบางเวลาของคุณราตรีอธิษฐานดูนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจสะท้อนสังคม มีความเศร้า มีความโรแมนติก มีความอบอุ่น ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงบทเรียนที่ได้จากนิยายเรื่องนี้เนี่ย เราขอชื่นชมภาษาของคุณราตรีอธิษฐานก่อนว่า คุณราตรีอธิษฐานเนี่ยเขียนบรรยายออกมาได้ สวยงามมากๆ คือเราสามารถ จินตนาการ ในสิ่งที่คุณราตรีอธิษฐานต้องการอยากจะให้เราเห็นได้เลย และ เวลาเราอ่านเรารู้สึกถึงแบบความอบอุ่น ความแบบ บ้านๆ ความแบบชิลๆของเนื้อเรื่องของตัวละคร มันทำให้เรารู้สึกว่าพอเราอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ย เหมือนเราหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ มันทำให้เราแบบ เฮ้ย สุดยอดอะ คือแบบไม่ว่าเราจะเครียดอะไรมา พอมาอ่านเรื่องนี้แล้วมันแบบ เหมือนน้ำเย็นนะคะ ที่แบบนิ่งสงบ ซึ่งเราชอบมากๆกับภาษาของคุณราตรีอธิษฐาน และเรา ก็สัญญาว่าเราจะ ติดตามผลงานของคุณราตรีอธิษฐานเรื่อยๆเลย ต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึง บทเรียนที่เราได้จากนิยายเรื่องนี้กันดีกว่า ก็บทเรียนในเรื่องราวเรื่องนี้นะคะ มันก็มีค่อนข้างเยอะทีเดียว แต่ว่าเราขอสรุปออกมาเป็นสามข้อใหญ่ๆ ซึ่งเราจะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันเนาะ ก็บทเรียนแรกเลยเนี่ย เป็นบทเรียนที่ตัวเราเองก็ยัง ไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ ให้มันหายไปจากตัวเราได้เหมือนกัน บทเรียนที่หนึ่งนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยตัดสินคนผ่านสายตาของคนอื่น ในเรื่องค่ะ อารีนะคะ จะถูกชาวบ้านมองว่าเป็นผีบ้า เป็นคนสติไม่ดี ต่างๆนานาเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย เธอไม่ได้เป็นคนแบบนั้นค่ะ แต่ว่ามันก็มีไม่กี่คนที่แอบเปิดใจให้อารีเนาะ แล้วก็ทำความรู้จักเธอ นอกนั้นค่ะ เธอก็จะโดนคนอื่นว่าตลอดว่า เธอเนี่ย เป็นคนบ้าหรือเปล่า เป็นคนเล่นของหรือเปล่า ทั้งๆที่คนพวกนั้นเนี่ย ยังไม่เคยได้เจอตัวเธอเลยจริงๆ หรือว่าได้รู้จักตัวเธอเลยจริงๆ ซึ่งตัวเราเองค่ะ ก็ มีบางครั้งที่ เหมือนมีคนมาเล่าให้เราฟังว่าคนนู้นเป็นอย่างนี้ คนนี้เป็นอย่างนั้น แล้วเราก็ดันเชื่อไปตามนั้น ซึ่งเรากลับกลายเป็นตัดสินเขาผ่านขี้ปากของคนอื่น หรือว่าผ่านสายตาของคนอื่น ซึ่งตัวเราเองยังไม่เคย ไปรู้จักกับเขาจริงๆเลย และมันทำให้ตัดโอกาสในการรู้จักคนดีๆคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ คือบางทีคนคนนั้นเนี่ย ลักษณะเขาเป็นแบบนั้น ตัวเขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว คนเรานิสัยมันไม่เหมือนกัน ความแบบใช้ชีวิตมาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เราไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง แต่เราดันไปตัดสินเขาจาก คำพูดของคนอื่น จากสายตาของคนอื่น ทั้งๆที่เราไม่เคยพิสูจน์เลยว่า ตัวเขาเนี่ยเป็นแบบไหน บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยก็ได้ แต่เราดันตัดโอกาสที่จะรู้จักคนดีๆคนหนึ่งผ่านสายตาแล้วก็คำพูดของคนอื่น นี่แหละค่ะเป็นบทเรียนบทแรกที่เราได้จากหนังสือเล่มนี้ บทเรียนบทที่สองนะคะก็คือ บางอย่างเนี่ยเราไม่รู้จะมีความสุขมากกว่า บางสิ่งบางอย่างค่ะ มันอาจจะกวนใจเราเนาะ เราอาจจะสงสัยมากๆว่า ความจริงอ่ะมันคืออะไร แต่เราพยายามหาคำตอบไปค่ะ ทั้งๆที่ในใจมันก็รู้ว่า ถ้าเราหาได้ได้คำตอบแล้วเนี่ย บางทีมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมา เผลอๆมันก็แย่ลงด้วย แล้วก็บางครั้งเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นไปแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปรื้ออะไรมันขึ้นมาแล้ว เราก็เลยคิดว่าการไม่รู้บางอย่างนะมันดีกว่า เราอาจจะมีความสุขมากกว่าใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ยิ่งเรารู้ไปเนี่ยบางทีอาจจะทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์หรือว่าคิดมากมากก็ได้ เพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ย การไม่รู้ดีที่สุดค่ะ ถ้ามันไม่ได้มีผลดีผลเสียอะไรต่อเราเนี่ย แค่เราใช้ชีวิตให้มันอยู่กับปัจจุบัน ใช้ชีวิตตอนนี้ให้ดีที่สุดก็พอ และบทเรียนข้อที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพ เราคิดว่ามันมีหลายอาชีพค่ะที่สังคมเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยดีเนาะเวลาเราทำอาชีพพวกนั้น แต่อาชีพพวกนั้นค่ะ อาจจะไม่ได้ทำร้ายใคร ก็ทำไปด้วยความสุจริตแล้วก็ มีเหตุผลบางอย่างที่ต้องทำ บางคนก็อาจจะทำเพื่อหาเลี้ยงตัวเอง ทำเพื่อแบบเอาเงินไปรักษา ครอบครัวที่ป่วยหรือว่าไปใช้หนี้ ซึ่งถ้าทำอาชีพสุจริตอะค่ะ เราคิดว่า มันไม่ได้แบบเสียหายอะไรเลย เราอย่าไปมองอาชีพพวกนั้นที่แบบ คิดว่าแบบเออทำแบบนี้มันเปลืองเนื้อเปลืองตัวหรือว่าทำแบบนี้มันมันไม่เหมาะสมอะไรอย่างนี้ คือเขาอาจจะ ไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากนัก ในเอ่อชีวิตเนาะ เพราะว่าคนเราเกิดมาทุนมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว เราจะไปมองเขาว่าเออเป็นคนไม่ดีมันก็ไม่ใช่กับการที่ทำอาชีพอะไรที่แบบเออทุกคนดูอาจจะแบบเออคนพวกนี้ต้องไม่ดีแน่ๆเลย อารมณ์เหมือนแบบมองคนสักว่าคนสักเป็นคนเกเรอะค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ทุกคนเนาะ คือมันเป็นรสนิยมของเขา กับอาชีพบางอาชีพก็เหมือนกัน การที่เขาไปทำแบบนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเขา อาจจะมีเหตุผลที่จำเป็นมากๆที่จะต้องทำ เหมือนอารีอะค่ะที่ เอิ่ม คุณน้าของอารีเนี่ย เขาทำอาชีพขายบริการ ซึ่งมันถูกสังคมมองว่าไม่ดีอยู่แล้ว แต่ตัวน้าเขาเองอะค่ะ ก็นำเงินมาดูแลอารี ส่งเรียน แล้วก็พยายามแบบ เขาเรียกได้ว่าไม่ให้อารีลำบากเลย แต่อาชีพนี้ค่ะมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ซึ่งมันทำไปเพื่อความอยู่รอดของคนคนหนึ่ง แล้วก็มีเหตุผลที่ต้องทำแบบนั้นจริงๆ เราก็เลยคิดว่าอาชีพที่เรามองว่ามันอาจจะไม่เหมาะสม มันเป็นแบบนี้ มันเปลืองเนื้อเปลืองตัว แต่จริงๆแล้วมันเป็นอาชีพที่สุจริตค่ะ มันก็ดีกว่าไปขอใครกินขอ เอ่อ ฆ่าคนเสพยาเสพติด เป็นงานที่แบบมันไม่ได้เดือดร้อนใครเลยเนาะ แล้วก็ไม่ได้แบบปล้นใครกินด้วย ซึ่งถ้ามีแบบสติสัมปชัญญะดีอยู่แล้ว ก็มันก็ไม่ได้แบบเป็นปัญหาอะไรกับพวกเราใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็ลองเทียบดูกับคนที่แบบไปปล้นคนไปฆ่าคนไปหวังชิงเงินประกันอะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่มองคนพวกนั้นว่าเป็นคนที่แบบแย่มากกว่าคนทำงานสุจริตนะคะ ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่ในประเทศไทยบางครั้งก็อาจจะยังไม่ยอมรับมากๆ เพราะว่าแบบคิดว่าเออมันมันดูไม่ดียิ่งเป็นผู้หญิงยิ่งไม่ดีเข้าไปใหญ่ แต่ว่าจริงๆแล้วอาชีพพวกนี้เขาสุจริตค่ะ เขาไม่ได้มีอะไรเลย เขาก็ทำงานปกติของเขาก็เหมือนกับการที่เราทำงานในสายของเรา เขาก็ทำงานในสายของเขาเนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่เราอยากจะฝากไว้ แล้วเราขอฝากไว้ก่อนจบนะคะ ก็คือทุกอย่างเนี่ยมีเหตุผลของมัน ถ้าไม่รู้เหตุผลของการกระทำของใครจริงๆเนี่ย อย่ารีบด่วนตัดสินใคร เพราะถ้าเรารู้เหตุผลแล้ว มันอาจจะทำให้เรารู้สึกผิดไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ เราไปตัดสินใครโดยไม่สืบสาวสาเหตุหรือว่าเหตุผลก่อนเนี่ย มันอาจจะทำให้คนคนนั้นน่ะโดนทำลายชีวิต หรือว่าโดนเราเนี่ยไปพูดต่อต่อต่อจนชีวิตเขาพังก็ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใครอ่ะ ให้เรารู้จริงก่อน แล้วก็พยายามเข้าใจเหตุผลของผู้คนในโลกนี้มากขึ้น ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น โลกเรามันก็จะน่าอยู่มากขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ถ้าใครทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย ผิด เอ่อ ไม่มีความเป็นมนุษย์นั่นแหละค่ะ ก็อันนั้น ก็ต้องพูดกันอีกเรื่องนึงเนาะ และในวันนี้ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นเรื่องราวที่เราอยากจะมาแชร์ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันเกี่ยวกับเรื่องของ Blue Clouds หรือว่ามีเมฆบางเวลา ซึ่งก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ เราก็ขอฝากร้านไว้นะคะ เป็นร้านขายโปสการ์ด แล้วก็มีตัว Post-it ด้วย ตอนนี้มีคอลเลกชันใหม่แล้วก็คือคอลเลกชัน Moon ซึ่งเป็นคอลเลกชันพระจันทร์นั่นเอง ก็มีโปสการ์ด Sky Collection ก็คือคอลเลกชันท้องฟ้า คอลเลกชันพระจันทร์ แล้วก็มี Post-it ที่เป็น เอ่อ Sky Collection คือคอลเลกชันท้องฟ้าเหมือนกัน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee ค่ะ Shopee มีชื่อว่า Postcard underscore พี เอ็ม เค P O S T C A R D underscore แล้วก็ P M K ซึ่งก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆจาก ทางเราเนาะที่จะได้มาจากท่านผู้ฟัง แล้วก็ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆนะคะ ที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหน ด้วยความที่เราได้หยุดทำคลิปไปนานมากๆ มีทั้งป่วยแล้วก็ยุ่งๆกับ ตัวร้านเนี่ยแหละ ซึ่ง เราก็จะพยายาม กลับมาอ่านหนังสือให้บ่อยมากขึ้น แล้วก็จะได้นำมารีวิวให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน นำบทเรียนต่างๆมาพูดให้ฟังกัน ก็ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ติดตามเรามาจนถึงทุกวันนี้ ก็ไว้เจอกันใน episode หน้านะคะ สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ